สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ช่องเทเลยจะพามาชมบอนสีที่สวนต่างอำเภอ อีกสวนหนึ่งของเรานะคะ ก็จะพามาดูไซส์แม่พันธุ์ ที่เราสะสม นะคะ บางเราแต่เราจะเก็บไว้ในตู้ เนาะเพราะว่านานๆมาครั้ง สัปดาห์ละครั้งนะคะ นะคะยิ่งหน้านี้หน้าแล้งนะ น้ำก็จะแห้งเร็วนะคะตอนกลางวันแดดจ้าน้ำระเหยออกหมดนะคะบอนสีก็แย่งกันกินน้ำ ต้องมาเติมทุกสัปดาห์นะคะ ถ้าไม่ติดธุระอะไรก็จะมาเยี่ยมเขาทุกอาทิตย์มาดูน้ำดูเพี้ยดูไร นะคะ หรือก็มาแยกหน่ออะไรอย่างเงี้ย ในตู้นะคะเราก็เลยเก็บไว้ในตู้ในตู้ก็จะมีไซส์หกไซส์แปด ไซส์สี่เราเราไม่มี ไซส์สี่ก็จะเป็นการทำจำนวนเพื่อแบ่งปันก็จะอยู่ที่บ้านนะคะที่อำเภอเมือง ทีนี้ มาเปิดตู้ ไม่ได้มาประมาณสองอาทิตย์นะเนี่ยพอดีติดธุระ นะคะ ก็เลยไม่ได้มามาเปิดตู้ดู ดูพลายเพชรนะคะพลายเพชรใบใหญ่นะคะ พลายเพชรลูกของพลายงามพลายงามลูกของพลายแก้วพลายแก้วก็คือขุนแผนนะคะ อันนี้เป็นไม้แยกหน่อเขาอยู่ไซส์หกนะคะอยู่ไซส์หกค่ะ นะคะเนี่ย ใบจนคลุมคลุมต้นอะไรเนี่ย เท้า พันตานะคะน่าจะเท้าพันตาข้างล่าง คลุมเขาหมดแล้วนะคะ สวยมากเรามีจำนวนนะคะพลายเพชรเหลืออยู่บ้านประมาณ อ่าสามสี่กระถางนะคะทยอยออกมานะคะเนี่ยโอ้สวยที่สุดเลยนะคะ ดูก้านเขามีสะพานนะคะมีสะพานหน้า ก้านน่ารักมากนะคะก้านน่ารัก อีกตัวหนึ่ง มงคลปฐม มงคลปฐมต้นนี้ก็น่าจะเป็นไม้แยกหน่อนะคะ สวยค่ะอยู่กระถางหกเช่นกันทำไมบอนสีกระถางหกถึงสวยอย่างนี้นะคะสวยมากนะคะ อันนั้นล่ะ พระอะไร เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ช่วงนี้เลย เรื่อง <laughs> ว่าอยู่นารายอะไร เรื่องพระนารายณ์ค่ะเรามี เรื่องพระนารายณ์นะคะไม้แยกหน่อนะคะ ไม่ได้เอาไปทำฟอร์มกอเลยเนี่ยกระบะเนี้ยห้ากระถางนะคะเป็นเรืองพระนารายณ์ทั้งหมดเลยเราก็พยายามที่จะเอาชนิดเดียวกันไว้กระบะเดียวกันนะคะ เอ่ออันนี้ล่ะ ไม้แยกหน่อเช่นกันค่ะ พญาครุฑ ต้องเป็นพระยาครุฑพระยาครุฑนะคะเนี่ยมันมันมันแสง เนี่ยพระยาครุฑนะคะช่องไทเลยกำลังทำจำนวนนะคะ มีแบ่งออกมาบ้างแล้วนะคะ เดี๋ยวก็โต เดี๋ยวก็โต ใคร สนใจก็ รอนิดหนึ่งนะคะมาขายในราคากันเองนะคะพระยาครุฑมาแยกหน่อนี้กระบะนี้ก็เป็นพญาครุฑทั้งหมดเลยนะคะเราได้แม่พันธุ์เยอะแล้วนะคะ อะไรอีก อะไรอีกที่อลังการ <coughs> สีม่วงๆเนี่ย ม่วงมงคลค่ะม่วงมงคล เนี่ย สวยมาก ไม้เก่าไม้โบราณก็จริงนะคะแต่เขามีความสวยใบแข็งก้านแข็งใบกลมนะคะ เนี่ย ม่วงมงคล อยู่ไซส์หก โอ้ย จะมี มีพื้นที่เพื่ออัพกระถางเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะจริงๆช่องไทยเลยเนี่ย เวลาเห็น บอนที่ใหญ่กว่ากระถางเนี่ย มือไม้คันๆนะอยากจะเปลี่ยนนะคะ อยากจะเปลี่ยนกระถางเขาแต่ปัญหาคือพื้นที่เราไม่ คือพื้นที่เรามีเยอะ ที่ดินมีเยอะแต่ว่า มันไม่มีงบในการ เขาเรียกอะไรอะในการขยายพื้นที่เพื่อให้บอนอยู่นะคะมันใช้เงินนะคะขอบอก อ่ะ อันนี้ เจ้าล้านช้างเขาว่าเป็นบอนป้ายนะคะใบใหญ่มากค่ะใบใหญ่มากโอ้ยออนซอนเนาะ นะคะใบใหญ่มากเจ้าล้านช้าง ถ้าป้ายลึกกว่านี้จะยิ่งสวยเนาะ บางนะ บางนะคะ บางเจ้าร้านช้างต้องดูก่อนจริงไหมจริงนะคะเจ้าล้านช้างสวยมาก มีสะพาน มีสะพานเป็นเสี้ยนๆนะคะเนี่ย โอ้ก้านก็สวยน่ารักอ่ามาดูตัวนี้ มาดูตัวนี้ <coughs> ซับพนม ซับพนมของเรานะคะเราแยกหน่อได้กี่กระถางเนี่ย สามกระถางนะคะซับพนมสวยมากนะคะสวยมาก มาดูต้นนี้ยังไม่เคยแบ่ง นางเรไร นางเรไรนี่ อยู่เรื่องขุนช้างขุนแผนนะ จำไม่ได้ว่าเป็นแม่ของใครนะคะ นางเรไรบอนบอนนางเนี่ย จะคล้ายๆพวกนางมณโฑคล้ายนางสีดาอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ ลักษณะเขาจะเป็นแบบเนี้ย นะคะ แบบ หญิงสาวโบราณนะเนาะนะคะนางเรไรต้องไปดูก่อนว่าแม่ของใครอ่ะจำไม่ได้นะคะ อันนี้ก็ได้สามกระถางไซส์แปดนะคะมาแยกดอกสวยมากค่ะสวยมาก มาดูกันหาชาลีสวนเรา กันหาชาลีนะคะ แยกหน่อได้เนี่ย เอ๊ะ กันหาชาลีได้แยกหน่อไหม อันนี้กันหาชาลีนะคะ แต่อันนี้ แต่อันนี้คือ ทำไมเราปักป้ายดาวเพียงดิน อันเดียวกันไหม เนี่ย นะคะ ไม่น่าจะเป็นดาวเพียงดินนะคะ น่าจะปักป้ายผิด มันก็คือกันหาชาลีนั่นแหละนะคะเราปักป้ายผิด แย่มากเลยช่องไทยเลยนะคะ ก็จะมี อันนี้ ขุนสุภามีหน่อแล้วนะคะ ยังไม่ได้แยกหน่อนะคะขุนสุภา มาดูต้นนี้ค่ะ อะไรนะมงคลทรัพย์มงคลทรัพย์นะคะมงคลทรัพย์ ได้ ได้สองกระถางแปดนะคะ สวยไหมมงคลทรัพย์นะคะยังไม่ได้ทำจำนวนนะคะเคยทำจำนวนอยู่ช่วงหนึ่ง แต่ช่องไทยเลยไม่ได้จำหน่ายผ่าน YouTube นะคะ ขายแถวบ้านนี่แหละ อันนี้อะไร อันนี้นางมณีเมฆลานะคะแล้วก็ ช่องไทยเลยก็จะ โอ้ย เดี๋ยวจัดการบอลใบเก่าก่อน เนี่ย นางมณีเมฆลานะคะ นางมณีเมฆลาได้มา คือช่องไทยเลยจะชอบชื่อแบบเก่าๆโบราณ นางมณีเมฆลาเนี่ย ที่ที่ซื้อมาเพราะว่า เรามีอะไรนะ เรามีรามสูรอันนี้บอกเลยนะคะ รามสูรก็ต้องคู่กับมณีเมฆลาใช่ไหมคะ เมฆลาล่อแก้วรามสูรขวางไอ้ขว้างขวานออกไปเนี่ยนะคะ ละชอบให้เลยจะชอบแบบเนี้ย ให้เขาคู่กันศัตรูมาอยู่ด้วยกันนะคะ โอ้โห ใครจะบรรยายได้เนี่ยความสวยของเขาเนี่ย อินทรชิตหน้าทองค่ะ อินทรชิตหน้าทองแบบเป็นไม้ที่แยกหน่อนะคะแล้วก็แตกกอดีมากอันเนี้ยอินทรชิตหน้าทองเนี่ยแตกกอดีนะคะอันนี้เราแยกหน่อกระถางนี้เรายังไม่ได้แยกด้วยซ้ำนะคะเนี่ยเห็นไหม อู้ สวยอะนะคะ อยู่ในตู้ สวยมาก อินทรชิตหน้าทองไม่อยากไม่รู้จะบรรยายยังไงว่าลักษณะเขาเป็นอย่างไรนะคะดูเอาเองค่ะและที่สำคัญ ข้างหลังมีหูค่ะ ข้างหลังก็มีหู โอ้ สวยมากเลยเนี่ย อินทรชิตหน้าทองยังไม่ได้ทำจำนวนนะคะ อ่ามาดูอีกตัวหนึ่ง อันนี้ก็มาแยกหน่อเหมือนกันได้หลายกระถางมากนะคะอยู่ไซส์หกโอ้ยน่าสงสารมาก กุเปรันค่ะยักษ์กุเปรัน เนี่ย ดู ดูเองค่ะดูเองยักษ์กุเปรันนะคะมาแยกหน่อกระถางหกกระถางแปด เกินจะบรรยายแล้วนะคะความสวยของพวกนาง มาดู เบญจกาย ช่องไทยเลยมีกระถางหนึ่งนะเนี่ย ยักษ์เบญจกายเนี่ย มีกระถางหนึ่งไม้แยกหน่อยังไม่ได้ ออก <laughs> ยังไม่ออกนะคะ ยังเหลืออยู่นะทักมานะคะ เบญจกายโตขึ้นจะเป็นอย่างนี้แต่ไม่รู้จะกัดหน้าได้มากกว่านี้ไหมช่องไทยเลยก็เพิ่งเห็นนี่แหละนะคะ เบญจกายนะคะก็เป็นลูกของพี่เพกกับนางตรีชดานะคะ ก็พี่เพกก็ถูกขับออกจากเมืองเนาะ นางตรีชดากับเบญจกายก็ยังอยู่กับทศกัณฐ์อยู่นะคะ ก็ทศกัณฐ์ก็ใช้ หลานตัวเองเนี่ยแปลงกายนะคะแปลงกายเป็นนางสีดา ว่าตายแล้วลอยทวนน้ำขึ้นมานะคะเพื่อทำให้พระรามเห็น จะได้เสียใจนะคะ แต่หนุมานไหวตัวทัน นะคะพิสูจน์ว่าไม่ใช่นางสีดานะคะ รู้สึกว่าตอนนางลอยประมาณนี้แหละนะคะ เนี่ย หน้านี้นะคะ มาดูนี่อันนี้ใบใบแรกเขา เนี่ยเลยค่ะเนี่ยเดี๋ยวก็จะ เปื่อยแล้วนะคะใบนี้ เนี่ย เป็นแบบนี้นะ เนี่ยเป็นป้ายแดงๆปื้นๆอย่างเงี้ยนะคะ เบญจกายค่ะเบญจกาย เบญจกายหรือเบญจกายอันเดียวกันนะคะเรียกได้สองแบบเนี่ย สุพรรณหงส์ สุพรรณหงส์จะเป็นแบบนี้นะคะต้นใหญ่ จะเป็นแบบนี้นะคะช่องเทเลยกำลังทำจำนวน นะคะรู้รู้สึกว่าปล่อยไปบ้างแล้วนะคะ สุพรรณหงส์นะคะใครสนใจ รอนะคะรอช่องเทเลยนะคะ รอช่องเทเลยประกาศ จำหน่าย โอ้อะไรเนี่ย อะไร นางวิสาขา จะเป็น ช่องเทเลยขอบอกเลยว่าช่องเทเลยชอบนางวิสาขามาก นะคะ แม่พันธุ์เขาครึ่งพันเลยนะเนี่ยนะคะ เพราะเป็นนาง เกี่ยวกับพุทธประวัติเนาะ แต่แต่แต่แม่พันธุ์เขาน่ะเขาจะเป็นแบบด่างๆขาวๆนะคะแต่นี้ก็จะหลุดไปบ้างก็ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวหลุดไปเขาก็ขึ้นมาใหม่นะคะรู้สึกว่าสะสมได้สามกระถางมีลูกแล้วก็มีนะเนี่ยเห็นไหมช่องไทเลยก็จะแยกหน่อนะคะตอนนี้ให้เขา แสดงความสวยแสดงอิทธิฤทธิ์ความสวยมาก่อนเนี่ยเนี่ยเขาจะด่างอย่างเงี้ย นะคะ นางวิสาขา คือจะเป็น เป็นนางที่เขาเขาเรียกอะไรอ่ะ อืม เลื่อมใสในพระพุทธศาสนาตั้งแต่อายุยังน้อยเลยนะคะเจ็ดขวบแปดขวบประมาณนี้ อันนี้อะไร ขอดูก่อน <laughs> จำไม่ได้ ทรัพย์ทวีคูณทรัพย์ทวีคูณหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ สวยมากทรัพย์ทวีคูณสวยมากนะคะ ประมาณนี้อ่ะมาดูหนุมานจองถนนนะคะ ของเรา รู้สึกว่ามีจำนวนอยู่สี่ห้ากระถางนะคะที่เหลือนะคะมาดูเลยค่ะ ใครสนใจนะคะทักมานะคะแต่ไม่ใช่ต้นนี้นะนี้เราเอามาดูแม่พันธุ์ดูเพื่อนดูฝูงดู ป้านะอาเขานะคะที่เราจับมายัดใส่กระถางแปดและเลี้ยงไว้ในตู้เพื่อเป็นแม่พันธุ์และเอาไว้ชมนะคะ สวยไหม สวยนะคะหนุมานจองถนนกระดูกขาวนะคะสวยมาก สวยจริงๆเดี๋ยวช่องไทเลยก็ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะจริงๆมีหลายตู้ นะคะเดี๋ยวจะทยอยถ่าย ตู้อื่นไปตอนนี้ขอทำงานก่อนนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ